สวัสดีท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้รายการ Mac TV อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาในที่ที่กูใฝ่ฝันว่าอยากมาที่สุด ที่หนึ่งนะฮะก็คือเกตเวย์เอกมัยครับ ห้างที่แบบว่า ญี่ปุ่นจ๋าปลากระป๋องเลยนะฮะ วันนี้มีงาน จัดไกลไปไหนนะฮะอีกนิดเดียวก็ นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นงานอะไรนะครับ แต่หลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะ ญี่ปุ่นจ๋าจริงๆอ่ะลองดูดิ นี่มีรู้สึกจะมีงานอะไรไม่รู้ข้างล่างเนาะ เราไม่สนใจนะครับ ว้าว มันมีร้านอาหารญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะ มิน่าทำไม งานการ์ตูนงานคอสเพลย์ถึงชอบมาจัดที่นี่กันจังนะ โอเคเดี๋ยวไปดูที่งานเลยดีกว่างานที่เราจะไปนะฮะ เมื่อกี้หลงไปชั้น2นะฮะนึกว่าชั้น3รู้สึกคนเยอะๆน่าจะใช่นะเดี๋ยวไปดูกัน ใช่เปล่าเลย ไอ้เหี้ยใช่นะถูกแล้วนี่คืองาน Funbox Fun Fair นะครับก็ มาถึงแล้ว แถวอะไรกันเนี่ย เห็นมีมูอยู่ปุ่มซุ้มเดียว แน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าแถวเอาของก่อนดีกว่านะสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ก็เข้ามาในงานแล้วครับก็เดี๋ยวไปดูเลยว่าแต่ละบูธมีอะไรบ้างนะอันนี้เป็น รู้สึกจะไปขายของเนาะ อันนี้ โอเค ตรงนี้ก็คือของ Qtel อันนี้ 3P นะฮะ P Kingdom อันนี้เวทีหลักนะอันนี้แกนเชสแกนเชสก็ฮิตอยู่นะช่วงนี้แล้วก็หวยอี้กับไอ้หนุ่มหมัดเมาเกมอะไรวะ <laughs> นะ แล้วก็นี่คือบูธที่แบบว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีที่สุดนะฮะก็คือ Pocket Ninja นะฮะคนเล่นเยอะมากไปไหนนะ ตอนนี้ก็คือ ว่าจะพูดแซงทำไมเนี่ย ก็คืออันนี้ ก็คือบูธนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะก็ว่า เมื่อมาลงทะเบียนก็จะได้รับ skill ฟรีนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นมินิเกมครับ50 บาทครับต่อหนึ่งฉลากนะฮะลุ้นรับ item สุด rare นะฮะหรือเปล่าไม่รู้อ่ะซึ่งประมาณ 50% นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูต่อดีกว่า อันนี้เป็นจุด ลงทะเบียนอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อลงตรงนี้จุด ลงทะเบียนของงานหลักนะฮะซึ่งจะได้บัตรอันนี้มานะครับเป็นบัตร โอทยะนะครับเป็นผู้สนับสนุนงานนี้นะครับซึ่งพอได้บัตรนี้ก็สามารถมาแลกฟรีได้1แก้วนะครับ เดี๋ยวไปแลกกันเลยดีกว่า เอาละครับ โอเค ได้มาแล้วนะฮะโอทยะ1แก้วฟรีๆนะฮะราคาเท่าไหร่ไม่รู้ไม่เคยซื้อ <laughs> นะฮะเดี๋ยวไปดูต่อไปดีกว่านะครับ
ความมือปุ๊บหยิบ
นะ เขาบอกว่าต้องใช้หลักการตกปลานะฮะ รอปลาดีๆไปกินเหยื่อก่อน
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วออกมาก่อนเลยไหมทีละอันไหม
อะไร โอเค อ่ะอีกอันหนึ่ง เลขอะไรโอ้ย ทำไมมันเลขทำไมเลขมันขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เลข8แล้ว
เอาเลยครับกำปุ๊บทีนึง ตะเกียบเกียบเลย นั่นแหละป๊อปนั่นแหละเมื่อกี้นั่นแหละ
เฮ้ย เลขมันขึ้นเรื่อยๆแล้วเหมือนหุ้นแล้ว เลขอะไรอ่ะ โอ้โห ทำไมมันขึ้นเป็นหนึ่งเนี่ย โอ้ เฮ้ยยังดีนะหลักการตกปลาครับมันได้เลขขึ้นตั้งแต่ ล่าสุดเยอะสุด22ขึ้น38แสดงว่าถ้ากูเสียอีกกูจะได้เลขเพิ่มกว่านี้อีกใช่ไหมนะ ช่างเถอะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมบนเวทีนะคือการบิงโกนี่เองนะซึ่งของแจกถือว่าหรูมากๆมีของพรีเมียมของเกมแล้วก็นี่คีย์บอร์ดนะฮะอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวส่งให้ นี่คีย์บอร์ด ก็เดี๋ยวใครจะเป็นผู้โชคดีนะฮะก็ ช่างมันเถอะนะฮะกูไม่หวังอะไรนะฮะ โย่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก็มาชมอะไรนิดๆหน่อยๆนะ ความสวยๆงามๆของงานอะไรวะฮอกไกโด Gift and Celebration นะฮะ ที่ทางเกตเวย์เอกมัยจัดขึ้นนะครับก็จะมีขายของแบบ ของญี่ปุ่นเลยนะฮะ ของกินของฝากอะไรเนี่ยจากญี่ปุ่นของแท้เลยนะก็ อยากซื้อ <laughs> นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาอันนี้ มันมีขนมมีเค้กอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ ยังไงดีอ่ะ เค้กแคท ออกมานะ มันมีวิวด้วยใช่ใช่มีวิว มีผักผลไม้นะฮะ บอกแล้วนะฮะว่าห้างนี้เป็นห้างแบบสไตล์ ญี่ปุ่นแต๊ๆเลยนะฮะ เฮ้ยอันนี้ดอกอะไรอ่ะ ดอกอะไรไม่รู้อ่ะ สวยๆอันนี้น่าจะเป็นดอกทิวลิป นะ นี่กับเข้าสะพานดูชมวิวนะฮะโอ้โหสุดยอด ไม่มีอะไรสุดยอดไปกว่านี้แล้วนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวจบกับภาพ บรรยากาศสวยๆนะฮะของ งานฮอกไกโดนะฮะที่เกตเวย์เอกมัยนะฮะก็ จบไปแค่นี้แล้วกัน <laughs> ก็เดี๋ยวเทปหน้าก็จะสิ้นปีแล้วดีกว่า เทปหน้าจะเป็นยังไงจะไปถ่ายยังไงนะฮะก็เดี๋ยวติดตามชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ปะครับลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย ว้าว